อั่วบักเผ็ด เมนูเด็ดที่สืบทอดมานานกว่า 300 ปี เผยจากอาหารพื้นบ้านคู่ครัว สู่การสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนลาวเวียง ตำบลหาดสองแคว จังหวัดอุตรดิตถ์ และยังเป็นเมนูที่ได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ในกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ประจำปี 2566 กับการค้นหาเมนูรสชาติที่หายไป เมนูประจำถิ่นที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในปัจจุบัน แต่เป็นการขุดคุ้ยเมนูที่เคยมีอยู่ในพื้นที่สมัยอดีต ให้กลับมาเป็นเมนูเชิดชูถิ่นได้ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
วันนี้อบจ.ออนทัวร์จะพาทุกคนไปชมวิธีการทำอั่วบักเผ็ด เผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญลักษณ์พ่วงคุ้มนะคะ เป็นเจ้าของกิจการร้านส้มตำแม่หญิงลาวเวียง ตำบลหาดสองแคว อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำอั่วบักเผ็ดเป็นอาหารพื้นบ้าน เป็นอาหารท้องถิ่นของตำบลหาดสองแควชุมชนลาวเวียงของเรานะคะ ซึ่งประวัติความเป็นมาของอั่วบักเผ็ดนั้น อั่วบักเผ็ดเป็นภาษาลาวเวียง อั่วจะแปลว่าการยัดไส้ ส่วนบักเผ็ดจะแปลว่าพริก ซึ่งจะเป็นภาษาลาวเวียง ซึ่งรวมกันแล้วก็คือจะเป็นการนำไส้วัตถุดิบต่างๆ มายัดในพริกแล้วนำไปลงทอด สำหรับประวัติความเป็นมาของอั่วบักเผ็ดนั้นจะมีมาตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่ 3 ของชุมชนลาวเวียง ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ณประเทศลาว ก่อนที่จะอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งจะเป็นอาหารของชนชั้นข้าราชการ และเป็นชนชั้นขุนนาง ซึ่งจะหาทานได้ยาก กรรมวิธีในการทำของอั่วบักเผ็ดนั้น เราจะใช้วัตถุดิบรวมทั้งสมุนไพรในท้องถิ่น ซึ่งหาได้ง่ายในเขตชุมชน โดยเฉพาะสมุนไพรนั้นสามารถปลูกได้ในทุกที่ของชุมชนหาดสองแควอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ การที่ทำอั่วบักเผ็ดนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะทำในเทศกาลหรือว่างานบุญใหญ่ๆ เพราะว่าในส่วนของการทำนั้นเราจะใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลอย่างเช่นข้าวโพด โดยส่วนใหญ่แล้วข้าวโพดชุมชนจะปลูกกันในฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝน อีกทั้งพืชผลทางการผลิตหรือว่าสมุนไพรต่างๆนั้นก็หาได้ง่ายในเขตชุมชน อั่วบักเผ็ดนั้นสามารถที่จะหาทานได้ในปัจจุบันก็คือที่ร้านส้มตำแม่หญิงลาวเวียง เพราะโดยปกติแล้วจะไม่มีชุมชนผลิตออกมาจำหน่าย โดยส่วนใหญ่แล้วครัวเรือนจะทำไว้รับประทานกันเอง สำหรับวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในการประกอบทำอั่วบักเผ็ดนั้นก็จะมี ข้าวโพด สำหรับข้าวโพดนั้นเราจะใช้ข้าวโพดข้าวเหนียว ซึ่งเป็นข้าวโพดที่มีความหวานน้อยและมีน้ำนมน้อย หอมแดง กระชาย ตะไคร้ ปลาร้าบด หมูบด แป้งอเนกประสงค์ น้ำตาลมะพร้าว ใบนางรัก ใบนางรักภาษาลาวเวียงเราจะเรียกใบอีตู่นะคะ ไข่ไก่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือพริก พริกนี้จะเป็นพริกหนุ่มที่เราคัดสรรมาจากอำเภอลับแล เพราะว่าในส่วนของพริกหนุ่มของอำเภอลับแลนั้นจะมีความเผ็ดน้อยกว่าพริกของที่อื่น แล้วก็เปลือกของพริกนั้นจะมีความแข็งสามารถที่จะห่อหุ้มไส้ได้ไม่ให้ไส้แตกในเวลาทอดได้ ขั้นตอนการทำนะคะ 1. เราจะใช้ตะไคร้ ตำเป็นอันดับแรก เพราะว่าในส่วนของตะไคร้นั้นมันจะมีความแข็งต้องใช้ระยะเวลาในการตำนะ เราจะตำจนกว่าตะไคร้ละเอียดนะคะ ต่อไป กระชาย หอมแดง เราจะโขลกให้เข้ากันนะคะ พอสมุนไพรเริ่มละเอียดเราจะใส่ข้าวโพดลงไป ตำส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ เราจะใส่หมูสับ ปลาร้า น้ำตาลมะพร้าว แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราใส่แป้งอเนกประสงค์ ไข่ไก่ ถ้าแป้งมันมันก็จะกลายเป็นกาวเลย ต้องใช้แป้งอเนกประสงค์ หรือว่าแป้งหมี่ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน การที่เราใส่แป้งอเนกประสงค์เข้าไป มันจะช่วยทำให้ไส้มีความหนืดและเหนียวง่ายต่อการยัดเข้าไปในตัวพริก หลังจากนั้นเราจะใส่ ความหอมของใบแมงลักเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอม สิ่งที่สำคัญคือขาดไม่ได้คือใบแมงลัก อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับไส้อั่วบักเผ็ด เราจะกรีดพริกด้านหน้าให้มีความยาวตาม ตัวพริก เสร็จแล้วเราจะกรีดด้านหลัง 2 รอย รอยประมาณ 2 เซน เพื่อที่จะเวลาทอดน้ำมันจะซึมเข้าไปทำให้ไส้สุกง่าย เสร็จแล้วเราจะทำการนำไส้พริกออกเพื่อที่จะนำส่วนผสมต่างๆยัดเข้าไปโดยใช้ด้ามช้อน การที่นำไส้และเม็ดพริกออกนั้นจะทำให้ลดความเผ็ดของตัวพริกได้ ต่อไปจะเป็นการยัดไส้นะคะ โดยที่เราเอานำส่วนผสมทั้งหมดที่เราได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วยัดเข้าไป
พอได้ไหมคะ
นี่คือเสร็จขั้นตอนการยัดไส้ ค่ะสำหรับต่อไปจะเป็นวิธีการทอดอั่วบักเผ็ดนะคะ โดยสิ่งที่เราจะทอดก็คือเราจะนำตัวอั่วบักเผ็ดที่เรายัดไส้เรียบร้อยแล้วชุบกับแป้ง ซึ่งสูตรนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านส้มตำแม่หญิงลาวเวียง โดยปกติแล้วสูตรดั้งเดิมจะไม่มีการชุบแป้ง เราชุบแป้งเพื่อที่จะเพิ่มความกรอบ texture ในการรับประทานจะทำให้ตัวพริกนั้นกรอบ สามารถรับประทานได้เพิ่มความอร่อย ในการทอดน้ำมันเราจะใช้ ระดับไฟประมาณปานกลางค่อนข้างแรง โดยประมาณ 150-160 องศา เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปไส้ข้างในจะไม่สุก
กรอบอร่อยค่ะ มีกลิ่นพริกแต่ว่าไม่เผ็ดเลยค่ะ หอมหอม กินอย่างเดียวเลยอะ
ลองจิ้มสิมันจะอร่อยเพิ่มขึ้น
ปกติไม่ทานเผ็ดนะคะ แต่ว่ากินได้ค่ะ เพราะว่าไม่เผ็ดเลย
น่าจะอร่อยจริง เขาน่าจะชอบจริงนะคะท่านเนี้ย
ตรงนี้เขากินมาค่ะ กินเหรอ
นะ กินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่มันจะแข็งไงมันเป็นก้าน
อร่อยอร่อยจริงๆนะทุกคน อย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยศิริ สุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมสนับสนุนให้จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่เที่ยวได้ 365 วัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ